เมนูง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ เช้านี้เรามาดูนะคะ เราจะผัดซีอิ๊วค่ะ มีเส้นใหญ่ เส้นใหญ่อันนี้เราต้องซื้อแบบที่เป็นดั้งเดิมค่ะ คือมีข้าวเจ้าเยอะค่ะ แป้งข้าวเจ้าเยอะ แต่ถ้าเป็นสูตรใหม่ก็จะเป็นแป้งมันเยอะ มันจะเหนียวมากไปค่ะ นะ เราก็เตรียมคะน้าสองสามต้น มีไข่สองฟอง ดิฉันก็จะใช้ไข่ไก่กับไข่เป็ดนะคะ พริกไทยดำ พริกไทยขาวหมดค่ะ พริกไทยดำกระเทียมทุบนะคะ ส่วนในนี้ก็จะมีซอสปรุงรสฝาเขียว มีน้ำมันหอย แล้วก็มีซีอิ๊วขาวค่ะ อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะผัดกันค่ะ เป็นผัดซีอิ๊วแบบ แบบประหยัดประหยัดเรามีแค่นี้หมูเราไม่มีนะคะ นี่น้ำตาลทรายดิฉันจะใส่ขวดไว้ค่ะ จะกรอกใส่ขวดใช้ง่ายมดไม่ขึ้นนะคะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ เดี๋ยวเปิดไฟตั้งกระทะเราก็จะเริ่มผัดกันเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ ทำอะไรง่ายๆกินง่ายๆนะประหยัดด้วยค่ะ ยุคนี้นะคะ เราตั้งกระทะนะคะ ไฟก็ค่อนข้างแรงค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวพร้อมปรุงค่ะ ดิฉันจะใช้น้ำมันมะพร้าว เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันไม่ต้องมากค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ ตามด้วยกระเทียม เราไปซื้อเขาทานเนี่ย ผัดซีอิ๊วอย่างน้อยก็ห่อละสี่สิบแล้วค่ะ นะคะ หมูก็ก็ใส่ไม่มากค่ะ ไข่ก็ฟองเดียว ผัดเองดีกว่าค่ะ คะน้าดิฉันก็ซื้อมากำละห้าบาท มีประมาณห้าหกต้นค่ะ อันนี้ทำไปสามต้นค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ ได้ที่เราก็ใส่เส้นใหญ่เลยค่ะ เส้นใหญ่ดิฉันผ่านน้ำไปหน่อยนึงค่ะ เพราะเราใส่ตู้เย็นไว้มันจะแข็งนะคะสำหรับอันนี้ก็จะมีซีอิ๊วดำปนไปด้วยค่ะนี่ค่ะ น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวหรี่ไฟนิดนึงค่ะ เราก็ผัดไปเลยค่ะ เส้นจะนิ่ม นิ่มละ เส้นเราซื้อใส่ตู้เย็นไว้ตอนนี้เราก็จะใส่ไข่สองฟองลงไปเลยค่ะ บางคนก็อาจจะใส่ไข่ก่อนนะคะ แต่วันนี้ดิฉันผัดแบบนี้ค่ะ ง่ายๆ ทำอะไรง่ายๆ เราไม่ต้องเอ่อพิถีพิถันมาก แต่ก็เน้นความอร่อย ตอนนี้ก็ดิฉันก็จะเหยาะน้ำตาลทรายลงไปค่ะ หวานไม่มากนะคะ เดี๋ยวจะจะชอบหวานเราค่อย เติมน้ำตาลทีหลังก็ได้ ถ้าใครทานหวาน แต่ที่บ้านนี้ก็จะทานไม่หวานมากค่ะ ไข่เราก็ ตีให้มันแตกๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวตามด้วยคะน้าเลยนะคะ ผัดง่ายๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเส้นใหญ่แบบนี้มันไม่กอดกันมากค่ะ ถ้าเป็นเส้นใหญ่รุ่นใหม่จะมี แป้งมันเยอะค่ะ เวลาเราไปซื้อเราต้องบอกแม่ค้านะคะ ว่าเอาสูตร แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้าเยอะนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมมันไม่กอดกัน หอมแล้วนะคะ หอม เดี๋ยวดิฉันจะลอง ตักมาชิมนิดนึง อืม รสชาติดีเลย ลงตัวดีมากๆค่ะ หวานนิดหน่อย คะน้าเราไม่ต้องให้สุกเกิน เราตบท้ายด้วยพริกไทยค่ะ วันนี้เป็นพริกไทยป่นดำ พริกไทยดำป่นนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเลยค่ะ นี่ค่ะ เราเหยาะเยอะนิดนึงค่ะ เพราะเราชอบพริกไทย ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานเสิร์ฟ ได้จานหนึ่งใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย ลงทุนไม่มาก แล้วก็เพื่อสุขภาพด้วยค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานกันนะคะ ดิฉันตักใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะหน้าตา โอเคเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทาน ทำพริกน้ำส้มใช้พริกชี้ฟ้าค่ะ หั่นเป็นแว่นๆนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไป ทำใหม่ๆก็ทานได้ค่ะ นะ และมีพริกป่น ก็แล้วแต่ว่าคนที่ทานจะชอบเผ็ดแค่ไหน นี่ค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ ง่ายๆ สไตล์ยาย SOPIN นะคะ สวัสดีค่ะ
หากเพื่อนๆชอบทำอะไรง่ายๆแบบยาย SOPIN ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ